บรรยากาศตอนเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ งามบ่ค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะ เบิ่งจ้ะ บรรยากาศยามเย็นพี่ๆ จ้า ดูค่ะ ดูพระจันทร์เนาะค่ะ เย็นนะคะ อากาศดีค่ะ อันนั้นพระจันทร์เด้อค่ะเด้อ พระจันทร์ค่ะ เพราะว่าตะวันลงทางนั้น พระจันทร์ก็ขึ้นทางนี้นะคะ ฝนบ่ตกอันเป็นเดือนแล้วเนาะค่ะ แต่เขาก็ยังเขียวอยู่นะคะเพื่อนๆ ต้นไม้อะไร ใบไผ่ ยอดไผ่ เริ่มสว่างนะคะเพื่อนๆ พี่ๆ คะ เห็นบ่คะ พระจันทร์เริ่มสวยออกมาแล้วนะคะ ยอดเขาก็ยังเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ดูค่ะ ค่ะพี่น้อง ดูพระจันทร์ ดูไก่ ดูบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องจ้า สวยงามมากเลยค่ะ เป็นอันแบบเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ น้องไก่ก็มาไกลๆ บ้านเพิ่นเนาะค่ะ กำลังสิเข้าบ้านนะคะ ไก่ก็ดี ดูค่ะ ก็เขียวนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆ พาลูกพาหลานกลับบ้านว่าซี้ซะเนาะค่ะเนาะ ก็เหมือนคนเฮานี่แหละค่ะ ค่ำแล้วก็เข้าบ้านเข้าซองเนาะค่ะเนาะ ดู เลิกงานแล้วก็กลับบ้าน อันนี้ก็หากินอิ่มแล้วก็พาค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ มีไก่กำลังจอเข้าคอกเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆ นะคะ พี่ๆ จ้า มีไก่ มีน้องหมาด้วย ดูบรรยากาศยามเย็นๆ เนาะค่ะ พี่ๆ จ้า เริ่มสว่างนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ คะ เห็นบ่คะ พระจันทร์เริ่มสวยออกมาแล้วนะคะ ยอดเขาก็ยังเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ดูค่ะ งามอยู่เนาะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาบรรยากาศมาฝากส่ำนี้แหละค่ะ บ๊ายบาย เลิกงานแล้วก็กลับบ้าน อันนี้ก็หากินอิ่มแล้วก็พาเอาบรรยากาศมาฝากอีกแล้วค่ะ เห็นบ่จ้าพี่น้อง บรรยากาศสวยๆ เนาะ พระจันทร์ก็สวยงามมากเลยนะคะ เห็นบ่จ้าพี่น้อง ค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ มีไก่กำลังจอเข้าคอกเนาะค่ะเนาะ ขึ้นรังนะคะ เพราะว่าไก่ค่ะกลับบ้านกลับเรือนเหมือนคนเฮาเนาะค่ะพี่น้อง พอเริ่มสดชื่นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ดูพระจันทร์ก็สวยสวยค่ะ เนาะค่ะเนาะ เอารอบบ้านนี่แหละค่ะ ให้เบิ่ง ดูรอบๆ บ้านนี่แหละจ้า เลิกงานแล้วก็กลับบ้าน อันนี้ก็หากินอิ่มแล้วก็พา บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้า งามอยู่เนาะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาบรรยากาศมาฝากส่ำนี้แหละค่ะ บ๊ายบาย เริ่มสว่างนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ คะ เห็นบ่คะ พระจันทร์เริ่มสวยออกมาแล้วนะคะ ยอดเขาก็ยังเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ดูค่ะ <coughs> ดูพระจันทร์เนาะค่ะ พอมืดลงมาค่ะ สิลึกค่ะ เบิ่งจ้ะ บรรยากาศยามเย็น สดชื่นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ดูพระจันทร์ก็สวยสวยค่ะ ดูพระจันทร์เนาะค่ะ พอมืดลงมาค่ะ สีเขียวชอุ่มนะคะ ขนาดฝนบ่ตกตั้งเป็นเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ยังเขียวค่ะพี่น้อง ดูพระจันทร์ ดูไก่ ดูบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องจ้า สวยงามมากเลยค่ะ เป็นอันแบบเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ น้องไก่ก็มาไกลๆ บ้านเพิ่นเนาะค่ะ กำลังสิเข้าบ้านนะคะ ไก่ก็ดี ดูค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ งามบ่ค่ะพี่น้อง งามบ่ ตะวันนะคะ พระจันทร์ค่ะ พระจันทร์ ตะวันลงแล้ว พระจันทร์ก็ขึ้นนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ จ้า ดูค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆ นะคะ พี่ๆ จ้า มีไก่ มีน้องหมาด้วย ดูบรรยากาศยามเย็นๆ เนาะค่ะ พี่ๆ จ้า ค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ มีไก่กำลังจ่อเข้าคอกเนาะค่ะเนาะ สดชื่นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ดูพระจันทร์ก็สวยสวยค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆ เด้อค่ะ เห็นบ่ พระจันทร์กะ พอตะวันลงเนาะค่ะ พระจันทร์ก็ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ จ้า บรรยากาศยามเย็นๆ จ้า ค่ะ เบิ่งจ้ะ บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามเย็นๆ นะคะ พี่ๆ จ้า มีไก่ มีน้องหมาด้วย ดูบรรยากาศยามเย็นๆ เนาะค่ะ พี่ๆ จ้า บรรยากาศตอนเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ งามบ่ค่ะพี่น้อง งามบ่ บรรยากาศตอนเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ งามบ่ค่ะพี่น้อง งามบ่ ดูพระจันทร์เนาะค่ะ พอมืดลงมาค่ะ สิบรรยากาศตอนเย็นๆ เด้อค่ะ เห็นบ่ พระจันทร์กะ พอตะวันลงเนาะค่ะ พระจันทร์ก็ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ จ้า สดชื่นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ดูพระจันทร์ก็สวยสวยค่ะ เย็นๆ เนาะค่ะเนาะ น้องไก่ก็มาไกลๆ บ้านเพิ่นเนาะค่ะ กำลังสิเข้าบ้านนะคะ ไก่ก็ดี ดูค่ะ บรรยากาศนะคะ เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากเนาะค่ะเนาะ ดูต้นไม้อะไรก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ดูพระจันทร์ก็สวยสวยค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆ นะคะ พี่ๆ จ้า มีไก่ มีน้องหมาด้วย ดูบรรยากาศยามเย็นๆ เนาะค่ะ พี่ๆ จ้า พี่จ้า เสียงธรรมชาติก็ฮ้อง ร้องแก๊ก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 อยู่ค่ะ บรรยากาศใกล้เขานะคะ เพื่อนๆ ยอดเขานะคะ บรรยากาศยามเย็นๆ เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้า เบิ่ง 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 สดชื่นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ดูพระจันทร์ก็สวยสวยค่ะ เลิกงานแล้วก็กลับบ้าน อันนี้ก็หากินอิ่มแล้วก็พา พระจันทร์ก็สวยงามมากเลยนะคะ เห็นบ่จ้าพี่น้อง ตะวันนะคะ พระจันทร์ค่ะ พระจันทร์ ตะวันลงแล้ว พระจันทร์ก็ขึ้นนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ จ้า ดูค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ น้องไก่ก็มาไกลๆ บ้านเพิ่นเนาะค่ะ กำลังสิเข้าบ้านนะคะ ไก่ก็ดี ดูค่ะเนาะค่ะเนาะ เอารอบบ้านนี่แหละค่ะ ให้เบิ่ง ดูรอบๆ บ้านนี่แหละจ้า พี่จ้า ดูค่ะ ดูพระจันทร์เนาะค่ะ ก่อนตะวันตก พระจันทร์ก็ขึ้นทางนี้นะคะ ธรรมชาติยามเย็นๆ เนาะค่ะพี่น้อง เย็นๆเนาะค่ะเนาะ น้องไก่ก็ มาไกลๆบ้านเพิ่นเนาะค่ะกำลังสิเข้าบ้านนะคะ ไก่ก็ดี ดูค่ะ บรรยากาศนะคะ เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากเนาะค่ะเนาะดูต้นไม้อะไรก็ บรรยากาศยามเย็นๆจ้า ค่ะ เมืองจ้ะ บรรยากาศยามเย็น พาลูกพาหลานกลับบ้านมาสีสันเนาะค่ะเนาะ ก็เหมือนคนเล่านี่แหละค่ะ ค่ำแล้วก็เขาบ้านเขาซองเนาะค่ะเนาะดู ฝนมาตกอัน เป็นเดือนแล้วเนาะค่ะ แต่เขาก็ยังเขียวอยู่นะคะ เพื่อนๆ ต้นไม้อะไรใบไผ่ยอดไผ่บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ พี่ๆจ้า มีไก่